โหดจัดรัสเซีย หัวหน้าทหารรับจ้างวากเนอร์ เครื่องบินตกเสียชีวิต อุบัติเหตุหรือถูกสั่งเก็บ สวัสดีค่ะ 2 เดือนเท่านั้นนะคะ หลังก่อกบฏต้องการจะยกทัพบุกมอสโก ผู้นำกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ ก็เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตก ขอย้อนเหตุการณ์กลับไปก่อนนะคะ 23 มิถุนายน หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ เยฟเกนี ปริโกชิน ไม่พอใจนายทหารรัสเซีย ก็เลยจากยูเครนกลับมาที่รัสเซีย ยึดเมืองทางตอนใต้ของรัสเซีย แล้วก็จะบุกไปที่มอสโก แต่1วันหลังจากนั้นเท่านั้นค่ะ เหตุการณ์จบก็คือว่าเขาไม่ต้องรับผิดโทษฐานก่อกบฏคิดทรยศชาติ แต่ต้องลี้ภัยไปอยู่เบลารุส ตอนนั้นโลกงงนะคะ นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม หรือว่าเป็นแค่การละครรัสเซีย เพราะว่าถ้าเกิดจะย้ายกลุ่มทหารวากเนอร์ไปอยู่เบลารุส จะได้โจมตียูเครนมากยิ่งขึ้น มีความได้เปรียบทางการทหาร จะต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะจริงหรือหลอกก็แล้วแต่ที่แน่ๆก็คือเหตุการณ์นั้นทำให้รัสเซียดูขาดเอกภาพ แล้วก็อาจจะทำให้ประธานาธิบดีปูตินดูอ่อนแอ ดูเสียหน้า เพราะว่าไม่สามารถคุมคนของตัวเองได้ 23 สิงหาคม เครื่องบินส่วนตัวของปริโกชินตกลง แล้วเขาก็เสียชีวิตค่ะ มาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของปริโกชินกำลังบินจากมอสโกจะไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แล้วก็ตกลงทางตะวันตกเฉียงเหนือของมอสโก เมื่อเย็นวันพุธที่ 13 สิงหาคม ก่อนหน้านี้บอกว่าลี้ภัยไปอยู่เบลารุส แล้วทำไมโผล่มาที่รัสเซียได้ คือก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการโพสต์รูปนะคะ ว่าเขานั้นไปอยู่ที่เบลารุส มีภาพถ่ายค่ะว่าอยู่ที่เบลารุส แต่ต่อมาก็มีการโพสต์อีกว่าตัวเองอยู่ที่รัสเซีย แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองอยู่ที่แอฟริกา พูดง่ายๆก็คือว่าไปทั่วเลยนะคะ รวมถึงรัสเซียด้วยอ่ะกลับมาที่เครื่องบินค่ะ ขึ้นบินแล้วบินอยู่ดีๆนะคะ ไม่ถึง 30 นาทีก็ตกลงมา แล้วก็ไฟไหม้เครื่องบิน เสียชีวิตทั้งลำค่ะ 10 ชีวิตที่อยู่บนนั้น นักบิน นักบินร่วม พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน 3 คน แล้วก็ผู้โดยสารอีก 7 คน ซึ่งนอกเหนือจากปริโกชินแล้ว ก็ยังมีมือขวาของเขาด้วยนะคะดมิทรี อุตกิน ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ค่ะ หลังจากเครื่องบินของเขาตก มีเครื่องบินเจ็ตอีก1ลำ ซึ่งเกี่ยวโยงกับปริโกชินด้วย แล้วก็น่าจะกำลังไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเหมือนกัน หันหัวกลับเลยนะคะ แล้วก็ลงจอดที่มอสโกอย่างปลอดภัยค่ะ ตอนแรกเจ้าหน้าที่รัสเซียก็ยืนยันนะคะว่าเยฟเกนี ปริโกชิน คือหนึ่งในรายชื่อของคนที่ขึ้นเครื่องบินลำนั้น ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ถามว่ามีแค่ชื่อหรือเปล่า ตัวขึ้นไปหรือเปล่า หรือต่อให้ตัวขึ้นไปตัวจริงหรือเปล่านะคะ สารพัดคำถามที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งฝ่ายข่าวกรองของอังกฤษเอง หรือว่าจะเป็นเพนทากอนของสหรัฐนะคะ ก็ต่างออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เชื่อว่าปริโกชินตัวจริง น่าจะอยู่บนเครื่องบิน แล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมค่ะ ทางการรัสเซียออกมายืนยันอัตลักษณ์บุคคลทั้ง 10 นะคะ บนเครื่องหลังจากที่มีการตรวจ DNA ก็ยืนยันนะคะว่ารายชื่อตรงกับคนที่ขึ้นเครื่องบินจริงๆ ซึ่งก็แปลว่าปริโกชินนั้นเสียชีวิตแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าเครื่องบินตกเนี่ยตกยังไง ก่อนอื่นเลยมาดูที่เครื่องบินก่อน เป็นเครื่องบินเจ็ต Embraer Legacy 600 ประวัติเป็นยังไงนะคะ ประสบอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียวค่ะ ในกว่า 20 ปีที่มีการใช้งานรุ่นนี้มา แล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย คือเกิดจากคนด้วย ไม่ได้เกิดจากตัวเครื่องบิน แต่ว่าตัวของบริษัท Embraer เองก็ออกมาบอกนะคะว่าเขาทำตามการคว่ำบาตรรัสเซีย นั่นก็หมายความว่าไม่ได้ซ่อมบำรุงเครื่องบินลำของปริโกชินตั้งแต่ปี 2019 ทีนี้บางรายงานก็ระบุนะคะบอกว่าเครื่องบินตกเพราะว่าถูกขีปนาวุธยิงตกใช่ไหม ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงดังเลยนะคะ เหมือนระเบิดก่อนที่เครื่องบินจะตกลงมา แต่อีกหนึ่งทฤษฎีค่ะบอกว่าน่าจะเกิดการระเบิดบนเครื่องบิน คือมีการเอาระเบิดขึ้นไปบนเครื่องบินค่ะ ซึ่งทฤษฎีนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐเองก็เอนไปทางนี้นะคะว่าน่าจะมีการเอาระเบิดนี่แหละขึ้นไปบนเครื่องบินนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นเครื่องบินตก เพราะว่าโดนยิงด้วยขีปนาวุธ หรือว่าจะเป็นเพราะมีการซุกซ่อนระเบิดเอาระเบิดขึ้นไปเนี่ยเป็นฝีมือของใคร ช่องใน Telegram นะคะ ซึ่งเชื่อมโยงกับวากเนอร์ชื่อว่า Grey Zone ก็ออกมาบอกนะคะว่าปริโกชินเนี่ยเสียชีวิต ยกย่องเขาว่าเป็นฮีโร่เป็นผู้รักชาติ แล้วก็บอกว่าเป็นฝีมือของพวกทรยศรัสเซีย หมายถึงใครนะคะอ่ะบ้างก็ว่าเป็นฝีมือของรัสเซีย หมายถึงประธานาธิบดีปูตินเลย แล้วก็บอกว่าไปไล่ดูเลยที่ผ่านมา ใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร จะเป็นนักข่าวนักการเมืองนักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าไปต่อต้านหรือขวางทางประธานาธิบดีปูตินแล้วก็เสียชีวิตแบบแปลกๆค่ะ บ้างก็ว่าเป็นฝีมือของยูเครน เพราะว่าเสียชีวิตแค่ 1 วันก่อนที่จะถึงวันครบรอบประกาศเอกราชของยูเครน บ้างก็บอกว่าเป็นฝีมือของกองทัพรัสเซีย เพราะว่าตอนที่ไปก่อกบฏเนี่ยคือกลุ่มวากเนอร์ไปยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียตกทำนักบินเขาตาย แล้วก็แน่นอนนะคะว่าปริโกชินเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กองทัพรัสเซียตลอดเลย ก็เลยสร้างความไม่พอใจ แต่ก็เกิดคำถามอีกว่ากองทัพรัสเซียกล้าลงมือโดยที่ไม่มีใครสั่งเลยหรือไม่นะคะอ่ะมาทางด้านของอับบาส กาลยามอฟ คนนี้เป็นอดีตนักเขียน speech ให้กับประธานาธิบดีปูตินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินค่ะ เขาบอกเลยนี่คือฝีมือของประธานาธิบดีปูตินแน่นอน เพราะมันจะเป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครหน้าไหนจะต่อต้านประธานาธิบดีปูติน เขาแข็งแกร่งและพร้อมที่จะล้างแค้นค่ะ นักวิเคราะห์บางคนนะคะบอกว่านอกเหนือจากการเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วเนี่ยก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยว่าประธานาธิบดีปูตินนั้นสนับสนุนกองทัพรัสเซีย มาดูเจ้าตัวดีกว่าว่ายังไงนะคะ1วันหลังเกิดเหตุค่ะ
Диспансеризация,
ประธานาธิบดีปูตินแสดงความเสียใจ
наладить план
กับครอบครัวผู้เสีย
работы по обследованию как раз объекта и станции скорой помощи, и станции переливания.
ชีวิต แล้วก็บอ กว่า ข้อมูลเบื้องต้นก็ คือพนักงานวากเนอร์ อยู่บนเครื่อง
Пригожина я знаю очень давно,
ซึ่งคนเหล่านี้ช่วยอย่าง มากเลยในการต่อสู้ในยูเครน
с начала 90-х годов.
แล้วก็ เอ่ยถึงปริโกชินด้วยนะคะว่า
Это был человек сложной судьбы,
รู้จักกันมา ตั้งแต่ยุค
и ошибки у него были серьезные в жизни,
90 แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนที่มีชีวิตซับ
и добивался он результатов нужных.
ซ้อน เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็ชมปริโกชินกับกลุ่มวากเนอร์สำหรับการสู้รบในยูเครน แต่ก็บอกแล้วค่ะว่าปริโกชินเนี่ยทำผิดมหันต์ในชีวิต แต่เขาก็สามารถทำงานบรรลุเป้าหมาย ทั้งสำหรับตัวของปริโกชินเอง แล้วก็เวลาที่ประธานาธิบดีขอให้ทำนะคะ อ่ะมาที่ไบเดนบ้าง ไบเดนบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เลย ไม่มีอะไรหรอกที่เกิดขึ้นในรัสเซีย แล้วประธานาธิบดีปูตินจะไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวของไบเดนเองหรือว่าผอ. CIA วิลเลียมส์เบิร์นส์ค่ะ เคยออกมาพูดนะคะเกี่ยวกับอันตรายที่ปริโกชินเนี่ยจะต้องพบเจอหลังจากที่ไปก่อกบฏแบบนั้น แต่ว่าเป็นเชิงพูดเล่นซะมากกว่า อย่างไบเดนเนี่ยบอกนะคะ ประมาณว่าถ้าผมเป็นเขานะ ผมจะระวังเลยว่าต่อไปเนี้ยจะกินอะไร จะระมัดระวังเมนูของตัวเองมาก แต่ก็บอกว่าคือไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตของปริโกชินนั้นจะเป็นอย่างไร หรือว่าอย่างผอ. CIA เนี่ยเขาก็พูดเล่นนะบอกว่าเนี่ยถ้าผมเป็นปริโกชินเนี่ยผมจะไม่ไล่นักชิมอาหารออกเลย ก็คือว่าต้องมีคนมาช่วยชิมอาหารก่อนนะคะ แต่ถ้าไปถามอดีต CIA ซึ่งเป็นหัวหน้าประจำมอสโกนะคะแดเนียล ฮอฟแมนเขาบอกเลยค่ะ เขามั่นใจว่านี่คือการสั่งการของประธานาธิบดีปูตินอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาย่อมต้องการให้คนรู้นะคะว่าเขาโหด แล้วใครก็ตามที่หักหลังเขาจะต้องจ่ายด้วยชีวิตค่ะ มาที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนกันบ้างนะคะ ออกมายืนยันค่ะว่ายูเครนไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างแน่นอน และจริงๆแล้วทุกคนก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าใครอยู่เบื้องหลัง เขาพูดแบบนี้นะคะ แต่โฆษกของเครมลินค่ะดมิทรี เพสคอฟบอกว่าการกล่าวหาแบบนี้เป็นการโกหกทั้งเพ เขาบอกว่าในโลกตะวันตกมีการคาดเดาไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย แต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหก อยากให้ดูข้อเท็จจริง ตอนนี้เนี่ยยังมีข้อมูลไม่ครบทั้งหมด ขอรอการสอบสวนก่อนนะคะ ความจริงจะได้เปิดเผยค่ะ มาที่ประธานาธิบดีของเบลารุสกันบ้างนะคะ อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก เขาบอกว่าเขาเคยเตือนปริโกชินแล้วว่าให้ระวังตัวให้ดีค่ะ ตอนที่ปริโกชินก่อกบฏ เขาก็เตือนแล้วว่านี่ถ้ายังบุกมอสโกเนี่ยคุณตายแน่ แต่เขาบอกว่าปริโกชินตอบมาว่าเป็นไงเป็นกัน ผมยอมตาย แล้วต่อมาลูคาเชนโกก็ได้เจอกับปริโกชินรวมถึงอุตกินก็เตือนอีกนะคะ บอกว่าให้ทั้งคู่เนี่ยระวังตัวด้วย แต่ที่สำคัญเลยก็คือประธานาธิบดีเบลารุสเนี่ย บอกเลยนะคะว่าไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีปูตินค่ะ เขาบอกว่าเขารู้จักประธานาธิบดีปูติน ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเป็นคนที่คิดละเอียดแล้วก็ใจเย็น แล้วถ้าเกิดว่าไปดูเหตุการณ์เครื่องบินตกนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยงานหยาบแล้วก็ไม่มืออาชีพเอาซะเลย มาที่ปริโกชินกันบ้างนะคะ เสียชีวิตในวัย 62 ปีค่ะ ชีวิตนี้ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ ติดคุกก็ติดมาแล้วนะคะ ติดถึง 9 ปีด้วยกัน ซึ่งรวมความผิดชิงทรัพย์และฉ้อโกงด้วย พอออกมาจากคุกมาขายฮอทดอก แล้วก็มาทำร้านอาหาร แล้วก็มารู้จักกับปูติน ต่อมาทำอาหารให้เครมลิน รวยมาจากการได้สัญญารัฐนี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อปี 2014 เขาก่อตั้งบริษัททหารรับจ้างวากเนอร์ แล้วก็ได้รับงานจากรัฐนะคะ โลกรู้จักเขาค่ะ เพราะว่าไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยเกณฑ์คนมาจากคุกแลกกับการนิรโทษกรรม แล้วก็สามารถยึดเมืองในยูเครนได้รวมถึงบักมุดด้วย ทหารวากเนอร์เองไปช่วยพันธมิตรของรัสเซียในหลายประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาด้วย เช่น ซีเรีย ลิเบีย และ Central African Republic สหรัฐเองคว่ำบาตรวากเนอร์นะคะ เพราะว่าไปแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐปี 2016 ตอนแรกเนี่ยปริโกชินออกมาปฏิเสธนะคะ แถมเรียกเงินชดเชยจากสหรัฐด้วยที่มากล่าวหาเขาแบบนี้ แต่ต่อมายอมรับค่ะ ว่าเขาก่อตั้งบริษัทชื่อ Internet Research Agency ฟังดูชื่อนี่ออกแนววิชาการนะ มีคำว่า research มีคำว่าค้นคว้า แต่จริงๆแล้วก็คือว่าให้คนเนี่ยไปป่วนในโลกออนไลน์ค่ะ เพื่อโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือไม่ก็เผยแพร่ข่าวเท็จข่าวปลอมโฆษณาชวนเชื่อ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เขาออกมาบอกเลยว่าเขานี่แหละแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐ แล้วในอนาคตก็จะทำอีกค่ะ ทีนี้พอไม่มีปริโกชินแล้วเนี่ยอนาคตของวากเนอร์จะเป็นยังไงนะคะใครจะมาสานต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจการที่มีอยู่โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาคือต้องเข้าใจนะคะว่าวากเนอร์เนี่ยให้บริการแบบครบวงจรนะคะนั่นก็คือว่า ให้การบริการด้านความปลอดภัยเช่นการคุ้มกัน VIP ไปจนถึงช่วยคุณรบแล้วก็ทำตามที่คุณต้องการค่ะใครที่จ่ายเงินนะคะก็พร้อมค่ะทีนี้เขาก็โดนกล่าวหานะคะว่ามีเรื่องของความโหดเหี้ยมการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ปริโกชินบอกเลยนะคะว่าการที่เขาขยายกิจกรรมของวากเนอร์ในแอฟริกาเนี่ยก็เพื่อเสรีภาพของคนที่นั่นค่ะ แต่ว่าในแง่ยุทธศาสตร์เนี่ยวากเนอร์ช่วยรัสเซียอย่างมากเลยนะคะในการขยายอิทธิพลของรัสเซียทั้งในทวีปแอฟริกาหรือว่าจะเป็นในตะวันออกกลางนักวิเคราะห์เชื่อนะคะว่าวากเนอร์ก็คงจะคงอยู่ต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อแต่หัวหน้าคนต่อไปเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินนี่แหละจะเป็นคนเลือกเองกับมือและล่าสุดนะคะประธานาธิบดีปูตินออกกฎใหม่และบังคับใช้ทันทีนั่นก็คือพนักงานวากเนอร์ทุกคนรวมถึงพนักงานของบริษัทเอกชนที่ได้รับงานด้านทหารจากภาครัฐ จะต้องสาบานตนว่าจงรักภักดีต่อรัสเซีย กฎนี้ใช้กับทุกคนเลยนะคะที่กำลังมีกิจกรรมทางทหารที่ยูเครนช่วยเหลือหรือว่ารับใช้กองทัพรัสเซียค่ะและในคำสาบานตนนะคะมีการให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าจะต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาค่ะ เรื่องของปริโกชินเนี่ยจะจบลงเพียงเท่านี้หรือเปล่าเพราะว่ามีทั้งคลิปมีทั้งข้อความออกมาว่าคนที่เขาอ้างว่าเป็นทหารวากเนอร์เนี่ยต้องการจะแก้แค้นให้ปริโกชินนะคะ รวมถึงที่สร้างความฮือฮาก็คือคลิปเก่าของปริโกชินค่ะให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนปีนี้แหละค่ะ
У нас еще остался золотой фонд, который постепенно выгоняют, потому что золотой фонд – это с яйцами.
โดยที่เขาบอ กว่า เขายอมตายเสียดี กว่า ที่จะโกหกคนในประเทศ
И они не готовы вылизывать задницу
เขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยถึงจุดหายนะแล้วนะ
вышестоящему руководству, они готовы быть честными.
เพราะว่าคนในแวดวงทหารในแวดวง กลาโหม
Сегодня мы зашли в стадию кипения.
พยายามปิดปากคน
Почему я честно все говорю?
ที่จะพูดความ จริง
Потому что мы зашли в эту стадию.
ปิดปากคนที่ไม่ ยอมเอออห่อหมกไป
У меня нету права
กับ
перед теми людьми, которые будут жить в этой стране дальше, им сейчас врать.
กลุ่ม นายพลระดับ สูง แต่ ผมหมายถึงปริโกชิน จะไม่โกหก
Лучше убейте меня.
ผมเนี่ย
Но я не буду обманывать, я должен честно сказать.
ยอมตายฆ่าผมซะ ดีกว่า และเขา ก็บอกว่า
Россия стоит на грани катастрофы.
ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนบุคคล
Если сегодня не отрегулировать эти винтики, то самолет рассыпется.
เหล่านั้นเนี่ย เครื่องบินได้ ตกกลางอากาศแน่ แต่เขาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเปรียบเปรยมากกว่านะคะว่ารัสเซียเนี่ยจะไปต่อไม่ได้ แต่การที่ไปพูดว่าเครื่องบินจะตกกลางอากาศเนี่ยคนก็เลยเอามาโยงเลยนะคะว่าเอ๊ะรู้จุดจบของตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ยพูดเอาไว้ก่อนเลยแต่ว่าการสัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะก่อกบฏนะคะเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยจะเป็นยังไงเราคงจะต้องรอค่ะให้มีข้อมูลค่อยๆไหลออกมาความจริงก็คงจะค่อยๆคลี่ออกมาแล้วเราก็จะได้ต่อจิ๊กซอว์แล้วก็เห็นภาพรวมภาพใหญ่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ